สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของเวนด้วยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ วันนี้เวนก็จะมา เอ่อพาทุกคนเข้าชมสวนเหมือนเดิมนะคะ ก็จะพามาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสวนเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักกะเพรานะคะ ที่เราปลูกตะเล็กก็จะใช้ฟางคลุมนะคะ เพื่อป้องกันกำจัดวัชพืชไม่ให้งอกขึ้นมานะคะ เราก็จะใช้ฟางคลุมนะคะ ทั้งกำจัดวัชพืชไม่ให้วัชพืชงอกขึ้นมา แล้วก็ ช่วยกักเก็บความชื้นในดินนะคะ แปลงฟางทางนี้ตาเล็กก็จะใช้ฟางเศษฟางนะคะ คลุม แปลงกะเพรานะคะ แปลงฟางทางนี้ก็จะสวยนะคะ ส่วนแปลงทางนี้นะคะ ก็จะปลูกพร้อมกัน แปลงนี้ก็จะปลูกพร้อมกันกับแปลงเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าตาเล็กไม่ได้เอา เศษฟางนะคะ คลุมหน้าดินนะคะ วันนี้ก็จะมาสองคนกับตาเล็กนะคะ
สวัสดีครับ
อันนี้ตาเล็กไม่ได้เอาเศษฟางคลุมนะคะ แล้วผักก็จะไม่งามด้วย เพราะว่าหญ้าขึ้นรกมาก ตาเล็กก็กำลังนั่งถอนหญ้านะคะ หญ้าลุกขึ้นเอ่อหญ้าขึ้นสูงท่วมหัวเลย แปลงนี้กับแปลงเมื่อกี้นะคะ ต่างกันนะคะ เพราะว่าแปลงนี้ไม่ได้คลุมด้วยฟาง ทำให้หญ้าขึ้นเยอะ แล้วก็เราไม่มีเวลาที่จะมาถอนหญ้าตั้งแต่ต้นเล็กนะคะทำให้หญ้าโต แล้วก็คลุมผักของเราทำให้ผักของเราไม่งามนะคะ ส่วนแปลงเมื่อกี้จะเป็นแปลงที่เราใช้ฟางคลุมนะคะ ผักก็จะงามนะคะ ไม่มีหญ้าขึ้นรบกวนนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นแปลงผักสลัดตอนก่อนที่แหวงเคยถ่ายคลิปวิดีโอไปให้ชมนะคะ จะเป็นแปลงผักผักสลัดสวยๆนะคะ หลังจากที่ตัดผักเสร็จเรียบร้อยนะคะตาเล็กก็จะ ขุดดินนะคะ ตากอันนี้ตากได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะตาเล็กก็จะกำลังหว่านกวางตุ้งฮ่องเต้อีกรุ่นนะคะ ลงไปนะคะ ก่อนปลูกทุกครั้งนะคะ ต้องตากดินก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนแล้ว เพราะว่าในดิน จะมีเชื้อรานะคะ เราก็ต้องตากดินก่อนแปลงผักของเรานะคะ เราก็จะ ผสมปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวทุกครั้งที่เราปลูกนะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้ที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นพันธุ์อะไรก็ได้นะคะ ที่ เอฟ ซี ต้องการที่จะเลือกซื้อนะคะ ส่วนเวนเป็นเลือกพันธุ์นี้นะคะ ซองละสิบบาทนะคะ ตาลิกจะซื้อมาซองละสิบบาทนะคะ ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ วิธีปลูกนะคะ ก็จะเตรียมดินให้ร่วนซุย แล้วก็หว่านเมล็ดให้ทั่วนะคะ แปลง หลังหว่านประมาณยี่สิบวันนะคะ ควรถอนผักออกบางต้นนะคะ เพื่อป้องกันการขึ้นเบียดเวลา ต้นโตนะคะ รดน้ำเช้าเย็นสม่ำเสมอนะคะ ระยะเวลาเก็บเกี่ยวก็จะประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วันนะคะ ปลูกได้ทุกฤดูกาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ซองละสิบบาทนะคะ เม็ดก็เยอะอยู่นะคะ นี่เม็ดของเขาขึ้นมาถึงขนาดนี้นะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแปลงผักชีนะคะ แปลงผักอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักบุ้งนะคะ ที่ตาเล็กถอนหมดแล้วนะคะ ตาเล็กก็จะ ขุดดินตากดินเอาไว้นะคะ ที่จะปลูกผักในครั้งต่อไปนะคะ ก่อนที่จะปลูกผักทุกครั้งเราต้องขุดดินแล้วก็ตากดินเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนแล้ว ดินถ้ามันชื้นเกินไปที่ดินยังไม่แห้งนะคะ มันอากาศร้อนชื้นก็จะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายนะคะ ส่วนแปลงผักทางนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักชีนะคะ แปลงผักสลัดค่ะ ผักสลัดรุ่นนี้จะเป็นผักสลัดคอสน่าจะเก็บเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ ไม่ไม่ได้ตัดไปขายแล้วนะคะ เพราะว่ามีหนอนตัวเล็กๆลงเข้าไปข้างในนะคะ ดีกว่าเราตัดทิ้งนะคะ เราก็จะเก็บเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ แต่ว่าระยะเวลาในการเก็บไว้ทำพันธุ์นะค่อนข้างที่จะนานนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ กว่าจะเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ ถ้าไม่จำเป็นก็เว้นก็จะไม่ ไม่ไม่เก็บเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ แต่ว่าพอดีว่าหนอนมันลงนะคะ ผักไม่ค่อยสวย เราไปตัดไปขายให้ลูกค้าก็กลัวลูกค้าเขาจะไม่คุ้มกับราคาที่เขาซื้อไปนะคะแหวนก็เลยตัดสินใจเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ ฝั่งทางนั้นแปลงผัก ผักของเราฝั่งทางนี้ก็จะทยอยหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเราปลูกแบบ ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ทยอยหมดก็จะมีอยู่หลายแปลงนะคะ ที่ว่าหมดไปแล้ว แล้วก็เริ่มที่จะทยอยหมด อันนั้นก็จะอยู่ประมาณครึ่งแปลงนะคะ ผัก หอมนะคะ ส่วนแปลงที่ปลูกใหม่ก็จะมีขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ใครที่เข้ามารับชมแหวนก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องเล็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ